สวัสดีค่ะ
เอาไปเลยมือ
ที่ป้าท้ายบ้านไปซื้อของที่
มาแล้วหันออกมา
นี่นะคะ
วัดมาเนาะ
อืม
เกือบแล้ว
เอาร้อยป้า
นี่นะคะสิ
ไปก็
ก็จะมาร้านส้มตำ
โอ้ ร้านทอดไก่
เอาเที่ยงเรื่อง
ให้กับน้องน้ำมนต์นะคะสิ
ตำเลย ส้มตำค่ะ สวมา สว เอากะละมังนึงไปไหนอะป้าไทยบ้าน
นี่นะคะ
เดี๋ยวก็ข้าวต้มแล้ว โอ้
เหลืองเลยใช่ไหม
หอมด้วยอันเนี้ย
กำลังว่า
อ๋อเหลืองเลย
คือแบบหอมทะลุจอไปเลยนะ
อืม
เอฟ ซี ดูอยู่สารัฐก็หอมถึงสารัฐแล้วตอนนี้
เออ
ใช่ครับผม ยอดเลยผมเคยทอดแล้วมันไหม้ก่อนสุก
เราต้อง
สีแข็ง
ไปรีๆไปเรื่อยๆเวลารู้ทอดแล้วก็รี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะไป
ทอด ตรงนี้หน่อย
อืม
ไปได้
ฮะ
ขาขา
ผมขึ้นหัวข้ออยู่แล้วเนี่ยไม่ได้เข้ามาดูรายละเอียด
รู้ต้องเข้ามาดู
น้อยเนาะพี่เนาะ
อยากรู้ต้องเข้ามาดู
ไม่ให้ถามมันบอก
อืม
เสียบอยเซอร์ไพรส์เห็นเด้งอยู่เมื่อกี้
โอ้
อะไรบ้าง
เหรอ
เอาเซอร์ไพรส์เหมือนหนูเลยบอกหนูก็เอาเซอร์ไพรส์ป้าท้ายบ้านก็เซอร์ไพรส์บอก
ทอด
เดี๋ยวของใครเด้งของป้าที่บ้านเด้งเหรอ
หัวเดียวกัน
ทอด
ของหนูก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ปีกไก่เหรอ
น่องน่อง
บ่แม่นน่องเด้
อ๋อเขากันปีกกันนะ
อปีกเด้อ
เอ
มา
นี่
ตรงนี้
อ
มาซาไป
ไงช่วงบน
ปีกบนใช่ไหม
นิดนึง
บ่
กินตำบักหุ่ง
ปีกบนหรือปีกล่างเนี่ย
ที่รถตำหุง
โอ้โหไม่แล้ว
โอ้ยแกเห็ดให้มันตื่นเต้นแน
อ่าป้าชิมอ่ะป้าชิมป้าชิม
่ มาตื่นเต้นบอก
บ่กินน้ำบ่ได้ดอกกินเธอตำนั่น
โอ้ยมันรัวเพชรดอก
โพดแล้ว ปีกไก่
มันจะทอดเหนียวเหนียวนะ
โอ้ เมนูทอดปีกไก่เด้อพี่น้อง ย่าไปใช้เมื่อบ้านบ่
ย่าไป
ย่าไปเตรียมของ
ไป เอาของมาจากวัดก็จะมานี่แหละพอดีลุงเรียกให้สั่งกาแฟชาเย็นอะไรก็ได้ก็เลยแวะสั่ง
อ๋อ อ๋อโอ้เห็นคิดว่าไปซื้อของอะไรกับพี่อนุวัฒน์
อ๋อก็นี่แหละมาจากนั้นแล้วก็ เอาของที่วัดแล้วก็เพิ่งจะมาเนี่ยหนูก็เพิ่งจะมาเนี่ย
ไปด้วยกัน
ใช่
จะข้าวเที่ยงบ่นี่
ไม่รู้เหมือนกันหนูมาก็พูดก็ให้ทอดเลย
อ๋อ
ทอดให้น้อง
มา มาเขาก็ใช้เลยเหรอ
ทอดให้น้องทอดให้น้อง
อ๋อ
น้องออกมาเมื่อกี้ แต่ว่าที่ทอดเนี่ยนะแต่เห็นป้าที่บ้านมาก็เลยทอดไปที่บ้านครัว
มาทันเวลาพอดีก็เลยใช้ซอก็เริ่มเลย
อืม เพราะแบบนี้มันต้องน้ำน้ำมันแบบเยอะๆนะปุ๊บไปเลยใช่
มันจะได้กรอบ
อย่างนี้มันมัน
กรอบนอกนุ่มใน
มีแล้วบริสุทธิ์ เอาเถอะ ก็โดนอะไร น่าจะว่ามีอะไรกันอยู่แล้ว ว่า อันนี้ผมพูดจะพูด
ปูถือมาให้วันนั้นสองขวดใช่ไหม
ใช่
หมดแล้ว
หมดแล้ว
นี่ธุรกิจอะไรเนี่ย
หมดแล้วเลยเอา เออกี่ขวดหนูเพิ่งหนูยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันออกเลย
เดี๋ยว
หนูเพิ่งเปลี่ยนเอ็ดข้างเดียวเอง
เดี๋ยว
มันร้อนแดด ต้อง นั่นแหละต้องเปลี่ยนออกล้างเลยแหละ หาอะไรไปลองไปออกดูซิ โอ้ย
เอาเอาจริงมั้งเนี่ย
หนูไม่ได้เหยียบไอ้นี่นะเดี๋ยวหัวหนูจะเกยกล้อง
โต๊ะสูงอ่ะ
เดี๋ยวหัวขาด
ไม่ตัวเล็ก
ยี่หรอเรียกยี่หรอ
มาแล้วนู่นเดินมานู่นแล้ว ยาก ทอดไก่รสอะไรนะ ปลาเจตตี้เหรอ
สไปซี่
สไปซี่ นี่นะคะ
บอกว่า ทอดไก่ อะไร
สไปซี่เหรอ ซี่ซี่
สปา สปาเกตตี้
สปาเกตตี้มันคืออะไร
สปาเกตตี้มันก็คือเส้นสปาเกตตี้ที่ฝรั่งเขากินเส้นเหลืองๆ
เออไอ้นี้ทอด
สไปซี่
สไปซี่
เออเอาไปโพสต์ว่าสปาเกตตี้
สปาเกตตี้ทอดให้กับน้องน้ำมนต์น้องโอมอ่ะ คำกิ้งเลยเนาะ
มาแต่เบิ่งหน้าค่ะ หน้าอยู่บ้านสวนเทียงค่ะ หน้าพ่อค่ะอยู่สิค่ะค่ะบริมาเห็นจักเทื่อดอก
งามได้ไอ้
โบโบแม่ค่ะค่ะเดี๋ยวนี้ดอกนะคะค่ะ เอ้ยจะเอาเดียวซะก่อนก็ไม่บอก เอาปูไป
ไปเลย
อ้าว ไปเลยไม่ลูกก่อนเข้าไปไปนี่ เอานั่งค่ะให้น้องดูนะ ไปก็เข้าไป ไอ้เหี้ยลูก บัวท้าย อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้แห้งกระทบเหลือ
เอามีเบียร์กับบันมา
คันลุงคันลุงเหมือนยางไปข้างหน้าแล้วค่ะ ที่ก็ยูทูบยูทูบอยู่หุ่นเฮ็ดเวียกอะเตรียมงานบุญพอ
ค่ะ ไปเร็วๆพลาบ่ไทย
ค่ะโอ้ยมาถ่ายจ้ะขอบคุณค่ะ
น้องนุ้ยบ่ได้ไปเดี๋ยวหาน้ำแข็งใส่ก่อน
อืม
ไปเร็ว